เอาแม่งเลยละกัน
ก็มาดิวะมึงก็มาดิวะ ฟิกดอก
อะไรวะเนี่ยกูก็ฟิกดอกเหมือนกันทำไมไม่โดนวะ
ไปยังไงอาจารย์ฟิกดอกของสิทธิ์ นี่คืออาจารย์คนแรกที่สอนการรำ Florentino ให้กับผมแต่พอดีว่าหน้ามันกวนโอ้ยไปหน่อยผมเลยทำการปราบอาจารย์ หน้าแม่งกวนจังวะ หัวขาดเลย วันพันและผมก็ยังมีอาจารย์ Florentino อีกคนหนึ่งที่สอนผมรำปล่อยมือจนสำเร็จวิชานั่นก็คืออาจารย์กิตงายครับผม อะไรเมื่อกี้มึงพูดว่าอะไรนะ
เอียงน้อง
ผมต้องการจะล้มอาจารย์คนนี้อีกคนหนึ่งพอดีว่าอาจารย์คนนี้เก่งเกินไปหน่อยครับการที่เราจะเก่งกว่าได้ก็ต้องล้มซะเลยครับเราจะได้เก่งที่สุด
โอ้ฝึกมาแล้วยังจะมาล้มเนี่ยไม่ใช่ว่าแค่ลำปล่อยมือก็ชนะได้นะ
อาจารย์ก็รู้ว่าข้อดีของศิษย์คนนี้คืออะไร
อืม
การกล้าเล่น
คืออะไรครับ
ขั้นสูงสุดใครๆหนึ่งหนึ่งกับกิตงายก็กลัวไม่กล้าเข้าครีปไม่กล้าใส่แต่กายหงิดอะรู้กันอยู่ครับทุกคนไม่ได้หวั่นอยู่แล้ว
ไม่เอาฟิกดอกกลับหลังแล้วนะมาทำไม่ได้นะ
เอ้ยอันนี้อันนี้ อันนี้ทำผมเขินนะครับอาจารย์ ขอ skin
เผื่อลืมไงเผื่อลืม
เซเว่นครับ อาจารย์
เซเว่นโอ้อุลตร้าแมนเหรอ
ใช่โหเพลงโคตรดังโอเค
แต่ได้กดมาน้อง
มาอาจารย์กิตงายเห็นอาจารย์ริมิของผมปะตอนเนี้ยหัวขาดไปแล้วเหลือแต่ตัว
นะ ทำไมอ่ะ
โดนผมรำใส่หน้า
ยินดี
ณ
<laughs>
ต้อนรับ
ลำหัวขาดเลยเหรอ
ตอนนี้ ผมก็กำลังจะรำใส่หน้าอาจารย์เหมือนกันครับอาจารย์กิต
อุ้ยน่ากลัวจังเลยครับอยากโดนลำจังเลย
<laughs> เดี๋ยวรู้เพื่อนไอ้จารย์มาดิ
ก็มาดิ
เฮ้ยไอ้แย่แล้วแย่จริงอันนี้แย่จริง
เอ้าอะไรอ่ะอะไรอ่ะเฮ้ย
แย่จริงดอกคีว่าว
ดอกก็มั่วโอ้
กลับมาถึงใส่เลยแม่งดอกคีว่าวเฉยมาเด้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 
ก็มาเด
มาดตึงก็รู้เฮ้ยอะไรวะ
โอ้
เฮ้ยกิดแป๊บนึงกิดอีฟอีฟอีฟโอเคอีฟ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 
<laughs>
ฟิกเกอร์ไปเด้ เจ็ดแค่มันล่อน้องเฮ้ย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 
เนี่ยเกิดอะไรนี่ไง ก็ก็หล่อไงก็ solo queue อะน้องก็ solo queue อะน้องก็หล่อไงรู้จักป่ะท่าดอกฟิกกับน้องท่านี้ยังไม่ได้สอนนะ
ชิบหายแล้ว กล้าเล่นกล้าเล่นกล้าเล่น
เอ้าอะไรของกูวะเนี่ย ไปได้อยู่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 แปลว่าไม่ได้ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ ได้อยู่ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ ไปสองแล้วนะน้องหนึ่งนาทีสองคิวนะเนี่ย
ขอรีขอรีอ่ะอันนี้แค่ warm นะครับจานโอเคป่ะอันนี้ warm นะ
อ่าวอร์ม
อ่า warm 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 เกมแรกของจานเหมือนกันป่ะ
วอร์มวอร์ม เกมแรกของวันครับผม
อืมก็ถือว่า warm กันไปครับจานมามามา มารอบนี้ของจริงห้ามปัดจอโอเคไหมครับ
อะไรคือห้ามอัดจอ
ห้ามปัดจอปัดจอทิ้ง
อ๋อปัดจอโอเคโอเคเฮ้ยเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ทำนะ
กูทำ อันเนี้ยของจริง
เอาจริงๆนะไม่ไม่เอาไม่เอาเล่นๆแล้วนะ
ไม่เล่นไม่เล่นครับเมื่อกี้คือแบบผมวอร์มจริงๆครับ
มาครับผมเอาไปก่อนเลยแล้วกันหนึ่งจิ้ว
เฮ้ย ไม่กูดอกไม่เคยโดนเลยวะร้อนว่ะ
ของนี้มันอยู่ที่การฝึกฝนมาน้อง
มาเด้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  มาเด้มาเด้มาเด้ ไม่กูไม่สองนาทีไว้ อุ้ยจานจานจาน
เฮ้ย
จาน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 มาเด้จาน
เฮ้ย อะไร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 ชามชามถ้วย
ชามถ้วยชามโอเค มุกนี้ได้อยู่ มาดิจานมาดิหามาดิหาฮุกฮุกมาดิหามาดิหา
นี่ไงชามถ้วยชามถ้วย
มาดิหามาดิหา เฮ้ยจานจานจานเทไปจานจานเทไปเทไปจานโอ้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 เฟิร์สบัตจาน
โอ้โห เอาจริงหรือยังเนี่ย
กูเอาจริงแล้วได้แค่นี้
โดนท่าฟิกดอกอีกแล้วนะท่านี้นี่ถ้าใครโดนค่านี่คือแบบคนได้แอคอะ
ได้แอคเหรอ
คือแบบได้แอคจัดอะเออโคตรแอคเลยเมื่อกี้ผมแอคจัดเลย
แล้วถ้าผมอยากแอคแล้วผมต้องทำยังไงอะครับ
ก็ฟิกดอกเหมือนผมเมื่อกี้ไงครับ
โหยซุ่มอยู่ในพุ่มเหรอเพื่อนมึงซุ่มอยู่ในพุ่มเหรอ
ไม่ ไม่ซุ่มไปรีเลือดมา
อ๋อไปเรื่อย
<laughs>
จานมาเนี่ยรับไปมือรับไปมือรับไปมือ รับไปมือ รับไปมือ
ก็มาดิจาน
ไอ้ปล่อยมือถือนี่แหละโอ้ยจานคนแรกสอนกูหน่อยเนี่ยแหละครับความกล้าเล่นของผมเงินตามหนึ่งพันในเวลาอันสั้น
ก็มาดิ เรารู้ว่านายทำได้เจ้าลูกศิษย์
โอเค
มาเลย
ลูกศิษย์
Florentino มันต้องลำด้วยใจ ใช่ skill play
ใช่เหรอ
เออลำด้วยใจฟอร์เรนน่ะ
มาดิ
อุ้ย
มาดิ
อ้าวไปแล้วไปเสีย
นี่นะครับพี่ไม่มีทรงเลยว่ะ แต่ว่า เราไม่ยอมไม่ง่ายหรอก เฮ้ยปุ๊บปั๊บรับไปมือ รับไปมือ รับไปมือ
โอ้กว่านี้เอ้ยอุ้ยรอดได้ไงวะ
อุ้ยกูรอดกูรอด ปล่อยมือเอ้ยมันจะฟิกดอกหรือเนี่ย
นี่ แอคซะหน่อยว่าโถเออ ไม่ถึงแน่เลยเมื่อกี้กูเขินแน่เลยถ้ากูทำ
ลูกศิษย์อยากกินไข่อ่ะจานจัดให้ได้ป่ะ
โอ้ยไปบ่อยแจ๊บต้มไป
เฮ้ยโอเคแจ๊คของไข่ต้มฟอง ตอนนี้เหมือนจะได้แดกไข่ เฮ้ยเอาเลยเหรอเลยเหรอแป๊บนึงดิอีฟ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 
กูอันผีโดนหรือเปล่าวะเนี่ย
โดนปะเหมือนโดนนะ
น่าจะโดนโดนมีเสียงอยู่
ปุ๊บปั๊บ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 รับไปมือรับไปมือรับไปมือ
เก็บยา
รับไปมือ
เทคนิคพิเศษ
รับไปมือรับไปมือเรียบร้อยกี่ไงแตกครับ
お前はもう死んでいる。
จานว่ามาคอมเมนต์มาจานคอมเมนต์มาช็อตเมื่อกี้เป็นไงครับลำปล่อยมือของผม
เฮ้ย ได้อยู่นี่หว่ากูไม่น่าเล่นตอนไม่มีอันติเลยแคบไม่ได้เลยเฮ้ย
ขยับไม่ได้ฮะโอ้
เหมือนโดนจับขาเลย
ผมบอกแล้วว่าจะรำจนจานไม่ได้เดิน
โคตรตึงน้องพี่เอาหมดเอาจริงเลยละกัน
อืม เฮ้ยจานกูเปิดหมดแล้ว ถ้าคนปกติกลับนะแต่การยิงใส่ การยิงใส่ กายหงิดใส่
นี่เรานี่เรา
กายหงิดก็ไปอยู่ที่เบาะซะนะไอ้
<laughs>
<laughs> เรื่องนี้สอนให้รู้ว่ามึงควรเป็นคนปกติ ยี่มึงรำไม่ช่ำ
อันนี้เล่นกี่ตัวเนี่ยน้องจะเล่นกี่ตัว
อ๋อปกติเราเล่นจบได้จบกันใช่ป่ะแต่รอบนี้ผมขอสิบตัว
ใช่ สิบเลยเหรอ
ใช่ช่วงที่แบบเจ็ดแปดชีวิตแล้วอะผมจะเริ่มเข้ามือแล้วจากนั้นอะคุณจะไม่ได้หายใจ
โอ้โหไม่ได้หายใจเลยตายกูตายแน่
ใช่ ไหนหมายถึงตายนอกจอไปซื้อของอยู่
เฮ้ยวิ่งเข้าป้อมทำไมเนี่ยจะคิวที่สี่แล้วเนี่ยโอ้โหไปก็ได้วะ
ซื้อของอยู่เพื่อนถึงเวลา ลำให้กิจงายไม่ได้เดิน
ฮีโร่เฮียแล้วถึงเวลาฮีโร่แล้ว
ไอ้กิจ ตอนเล่นครับพี่ไม่มีอะไรครับ เรียกชื่อเฉยๆเฮ้ยตัดฮิวลืมไอ้ซะตัดฮิวเราไม่ต้องออกก็ได้นะครับทุกคนในเมื่อจุดประสงค์ของเราก็คือจะรำเขาให้ไม่ได้รำอยู่แล้ว เขาก็จะไม่ได้เลือดเด้งนะ ปุ๊บปั๊บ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 ไอ้
นี่ไงล่ะลำให้ไม่ได้ดิ้นลำให้ไม่ได้ดิ้น
ไม่ได้ดิ้นเลยกูไม่ได้ดิ้น
<laughs>
แม่งเอ้ยโอ้ยรถหนึ่งคันเพื่อนออกดีกว่าตัดฮิว <laughs> อันแน่มาเด้มาเด้มาเด้ ยักหยอกจริงหยอกเย่งอ่ะ ยักหยอกจริงหยอกเย่งอ่ะเอาก็มาดิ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 อุ้ยเชยเช
กูไม่หยอกกูไม่หยอกกูไม่หยอก กูไม่หยอก กูไม่หยอกกูไม่หยอก
ย ไม่เป็นไรครับทุกคนเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าทำไมผมถึงเล่นสิบคิวในรอบนี้เพื่อที่จะยื้อเวลาให้ของเท่ากันครับผม
จะได้เข้าไหมเนี่ยอ่ะ สิบสิบคิวเนี่ยของจะตันนะมาดูกันดิ
ตอนนี้ ตัดความกล้าเล่นส้นตีนของกูออกไปเพราะเงินตาม สามพัน แล้วครับเออ เฮ้ยกูเท่แค่ช็อตเดียวเองเหรอวะเนี่ยไม่นะ กินไง
อะไร เย้ยกลัวตีป้อมแตกว่ะลำในป้อมหรือป้อมแตกแน่เลย
นั่นแหละครับทุกคน มันคือการเล่นแบบนับคิวมันจะทำให้ที่ฝั่งทำมาต้นเกมกดดันเลนศูนย์เปล่าไปจนสิ้นเพราะเราจะรอของฟู
ผมถึงไม่ชอบเล่นกฎนี้ไงเพราะงั้นผมเออเออละกัน
ซึ่งปกติ ผมก็ไม่เล่นแต่ต้องหาทางชนะกินไง
ไปอีกหนึ่งนะจ๊ะ
เอ๊ะอะไรครับพี่กิต
<laughs> มานี่ออกมานี่
กูไม่สนแล้วมึงมาเด็กก็มึงมาเด็กมึงมาเด็ก
ก็มาเด็ ไอ้เหี้ยในดอกกู
อุ้ย ไม่รู้ อุ้ยทำอุ้ย
อุ้ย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 ป้อมกูป้อมกู
อุ้ยปอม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  ปอม
เหี้ยเออไปตีป้อมเฉยเฮ้ยรีเจนไวๆที่ป้อมอ่ะจะแตกแล้วเนี่ย
มา
เอาแม่งเลยละกัน
ก็มาดิวะมึงก็มาดิวะ ฟิกดอก
อะไรวะเนี่ยกูก็ฟิกดอกเหมือนกันทำไมไม่โดนวะ
ไปยังไงอาจารย์ฟิกดอกของสิทธิ์
โอ้โหมองไม่ทันช็อตเมื่อกี้อะไรวะเนี่ย
<laughs> กูก็ไม่รู้ เอาละครับทุกคนถึงเวลาเหลี่ยมตีป้อม
โอ้โกงเกินอาจจะจบเลยอ่ะได้จบเลย
อยาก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 
<laughs> อะไรวะมองไม่ทันเลยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะ
ไม่รู้เหมือนกันกูว่ากูมั่วนะท่าเมื่อกี้กูมั่ว
ปุ้ง แทรกหน้าไปเลยเหรอ
ก็มาดิจานของปูแล้ว
มาเด มาเดเข้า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 มาเด
มาเด้ จิ้ว
เฮ้ยเม็ดเม็ดกระจี้เฉย
เวกุจีน่ะนี่ในท่านี้กูเห็นบ่อยไอ้แน่
อะไรวะ อย่างนี้ไม่ใช่เหรออย่างนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยแล้วกูเอาเอาเอา
ไอ้แน่ ก็มาดิน้อง
อย่าแล้วอย่าแล้วอย่าแล้วหมดมุกหมดมุก
เอาวะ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 กิจงานเคยสอนผมนะครับว่าอะไรรู้ไหมทุกคน ชี้ทีเข้าไปแล้วก็ซันใส่หน้าเลยโอเคเจอกัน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  Nope. ไอ้เหี้ยกูตาย กูตาย กูตาย
นี่นี่เรา <laughs> ตายนะบอกไปนะน้องท่าอะไรเนี่ย
เขาเรียกว่าผิดพลาดทาง mechanic เฮ้ยดอกกูไหนวะ เฮ้ยดอกกู อีกสองคิวจบเกมแล้วสินะกิดง่าย
ว่าไง
ทำอะไรอ่ะ
เราจะลำนาย ไอจะขยี้ยูให้แหลกคือ
ก็มาดิ
ไอจะลำยูให้แหลก
ก็มาดิ ก็มาดิ
ไอจะลำยูให้แยก
กูงงดอกว่ะเพื่อนโอ้โหอาจารย์คนแรกไม่ช่วยอะไรกูเลย
แยก เออ
เฮ้ย
อย่างนี้ต้องไปฝึกกับลีมิกก่อนละมั้งค่อยมาดวลกับผมเนี่ย
<coughs> รีมิก
เอาจริงๆลีมิกก็โดนผมนะ
รีมิกเหลือแต่หัวแล้วดิครับคือในรายการกายหงิดนักตบโปอะรีมิกก็โดนผมเหมือนกัน
โดนเลยเหรอ
อืม
ไม่เหรอลีมิกเนี่ยนะลีมิกนี่ตอนแรกเป็นอาจารย์ผมนะแล้วผมก็แบบ ตบอะอารมณ์ทรงเดียวกับคุณที่มาทำผมวันเนี้ย
ใช่ อ๋อแต่ว่าต่างกันตรงที่ผมจะโดนเอ้ยเอ้ยอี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 ได้ป่ะอีได้ป่ะอีได้ป่ะอ่าอีอี
เออไม่หนีทำไมวะ
กำลังคุยเลยเมื่อกี้กำลังคุยกำลังคุยมันไม่ใช่ตัวสุดท้ายทุกคนมันอีกแปดตัวแล้วเราจบเกมกัน
กำลังจะลำเลยไม่มีพลิกเนี่ย ต่อหนึ่ง
มาดิ
ยากจังเลยนะ
ออกมาดิออกมาดิ ดูและจำและนำไปใช้
ไอ้ยมันเก่ง มันเก่งจริง
ก็เก่งอะครับก็เก่งอยู่นะก็เก่งอยู่นะ อ้าวไอ้
มันเก่งจริง มันเก่งเองโอ้โห
อืม อืม
ไปเคียวด้วย
อืม
ไม่น่าเล่นเลยลุกขึ้นมาฟันกูทีเดียวตายเลยเหรอวะเนี่ย
ผมบอกเลยทุกคนว่าอีกแปดตัวตอนนี้เหลือเจ็ดแล้วนะเหลือเจ็ด มาดิ เฮ้ยดอกกูไม่โดนนี่ว่ะ โอ้โหกูไม่ได้เดิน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 
มุกหมดมุกหมดมุก
ไม่ได้เดินเลย
หมดมุกละจ๋า หมดนะหมดโอกาสแล้วเนาะ โดนกบเกี่ยวพี่ไปหน่อยนะน้อง
กุดแด้ มีอะไรจะสั่งสอนศิษย์ผู้โง่เขลาคนนี้ไหมครับอาจารย์
ไปฝึกมาอีกไปฝึกมาอีกเยอะๆเยอะๆเลย
ครับอาจารย์